นี่ค่ะพี่น้อง แม่เวียงปลูกผักไว้ข้างเฮือน นี่มะเขือ <laughs> เบี้ยบักฮุ่ง มะเขือกำลังสิออกดอก นี่หว่านชีไว้บ่ขึ้นเลย ผักชีมันดนบ่นี่ซื้อมานี่ แต่กล้าบ่ยอมขึ้น ขึ้น นี่กำลังขึ้นสองต้นน้อยๆ หว่านหลายๆ อันนี้เป็นสะระแหน่ ยอดมันเสียบไว้ เอายอดสะระแหน่มาเสียบไว้ ขึ้น <laughs> มันแซง เอามันแซงมาปลูกลองเบิ่งเทื่อมันเกิด นี่หว่านผักชีทั้งนั้นเลย ผักชีจีนนี่ ผักหอมป้อม สามกระถางนี่บ่ขึ้นเลย นี่ก็ข่า ตะไคร้ ตะไคร้ขึ้นกะมังมันบ่สอด น้ำขัง โอ้ย เทน้ำออกก่อน อันนี้ผักสะแงะ ผักสะแงะกินกับซุปหน่อไม้ หอมๆ นี่กระเทียม <laughs> เวียงผูกเชือกกระเทียมไว้ มันตากออก ก็เลยผูกไว้ แกะออกก่อน ใบกระเทียม ใส่แกงผักขี้เหล็กแซ่บเลย อันนี้ก็ต้นหอม นี่ผักแพว หยังน้อกระถางนี่จั่งตาย หยังจั่งตายวะ อันนี้เลยเอาออกมาปลูกใหม่ เด็ดยอดออกมา กล้ามาเสียบไว้ใหม่ อันนี้ก็ผักแป้น ต้นนี้ผักกระนาง อันกระถางผักแป้นนี่ ตัดไปเฮ็ดขนมกุ้ยช่ายมื้อนั้น อันนี้ก็ผักชี ผักหอมป้อมล่ะ กำลังขึ้น ผักหอมป้อม ผักแป้นอยู่นำกัน หญ้า เอาขี้นกมาใส่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ นกมันกินข้าวมันก็เหี่ยลงเนาะ เหี่ยลงนำปนนำขี้มันเนาะ เอามาใส่บัดนี้ ข้าวเกิดเต็มอยู่ ถอนออกว่าซั่น เบิ่งนี่ อันบ่ถอนนี่ แบบนี้เลยนี่ แล้วอันนี้เลยปล่อยให้มันขึ้น เพราะว่าผักขาดตายเบิดแล้ว เลยปล่อยให้ข้าวขึ้นเลยนี่ ข้าวจากขี้นก <laughs> แต่ว่าอยู่นำผักมันนี่ถอนออกเบิด ข้าว ข้าว ต้นข้าว เดี๋ยวผักสิขึ้นบ่ได้ อันนี้ผักอีตู่ อันนี้คืออยากผักอีตู่ เมื่อคืนมาถอนไปใส่แกงเห็ด <laughs> ถอนข้าวออกก่อน นี่นะ หลายว่าซั่นแต่ทีแรก ถอนออก ถอนข้าวออกจากผักอีตู่ อันนี้ขิง ขิงใหญ่ มันเป็นขิงแข้ง ขิงซ้าง เอิ้นขิงซ้าง เออ ขิงที่เฮ็ดผัด เอามาผัดมาหยังนั่นล่ะ ผักกาด กาดกะ ผักกาดหิน ถอนกินกับป่น วานก็มาถอนไปกินกับป่น แต่ว่าข้าวมันขึ้นนำหลาย ถอนข้าวออกก่อน นี่ค่ะ ผักชีลาว หว่านไว้ หญ้า อันหญ้าข้าวมันหลาย มันขึ้นบ่ได้นี่ เราถอนออก ถอนออกก็บ่ทันเบิดปานใด ไปซอยๆ นี่คือผักชีลาว อันนี้ก็ผักชีลาวกับผักกาดหว่านใส่นำกันไว้นี่ อันนี้ก็เบี้ยผักอีตู่ ผักอีตู่คือกันน่ะ หว่านผักชีลาวไว้ หญ้าหลายๆ ขึ้นบ่ได้ ก็บ่เป็นหญ้าดอก ต้นข้าวนี่ล่ะ เลยขึ้นบ่ได้ ต้นข้าว นี่ผักอีตู่กำลังขึ้นงาม เบี้ยผักอีตู่คือกัน นะ เนี่ย แม่เวียงปลูกไว้ข้างเฮือน ข้างกำแพง นี่เฮือนเช่า หน้าบ้าน สิหามาปลูกอีก ขี้ดินก็หมดแล้ว หากระถางมาปลูกอีก นี่ค่ะ ข้างกำแพง ให้เรื่องปลูก อันนี้ผักคาดนี่ ผักคาด ก็เลยบ่ถอนเขาออกเลย ปล่อยให้ขึ้นกันนะ อย่าขึ้นหลายซะดอกว่า ผักคาดโหระพามันตายแล้ว ผักขมนี่ก็สิลกไปลวกอยู่ ผักขมมันใหญ่ มันเป็นผักขมหนาม ขมหนาม แต่ว่าแซ่บอยู่เลยนะคะ มีหนาม มีผักคาดอยู่แกมอยู่นำสองต้น ผู้ใดฮู้ น้อยคนสิฮู้จักผักคาด เวลาเฮากินแล้วมันสิเด้าลิ้น <laughs> เอาไปอ่อม อ่อมใส่กบ อ่อมใส่หยังก็ได้ ลวกกินกับตำบักหุ่ง กับป่น กับแจ่ว อันนี้ก็เหลือปลาอยู่ตัวหนึ่ง ที่เลี้ยงปลาไว้เอาไปกินเบิดแล้ว เหลืออยู่ตัวเดียว เลี้ยงหอย หอยเอาออกแล้ว บ้านเขาให้แม่บัว น้องจอบมากินแล้วค่ะ หอมกระเทียม นี่นะคะ สวัสดีค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปกันเลยค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ